ครับพี่น้องผมกับอีสานบ้านข่อยเอง
ว่าบ่อยากย่าง
ใส่เบ็ดปลาไหล
นั่งมันโดนเมื่อยดากนะ
ใส่เบ็ดปลาไหลเพิ่นยามเพิ่นเพิ่นได้แล้วเพิ่นยามพี่น้อง มีแต่สาหน่วยเดียวนี่บ่เย็นนี่
เป็นหายไล่เอาที่กระตือแปร
ว่าเห็นหูนี่แล้วเอาใส่หูนี่ดีกว่า
น่ะ
มันเกิดพี่กี่เหรียญมาเอามาเลย
อย่าเฝ้าไรโอ้
บักถึงไปกลกี่เหรียญมาเลย
ครับน้องน้อง
เจ๊ต้องภูมิใจ
อ้าวตัวสองเบาพี่ตัวสองครับตัวสองครับตัวสองครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเอ้ย
โอ้ระดับเซียนเนาะ
ลงข้าวเดี๋ยวแม่งกัน
ตัวสองไอ้อำ
ปลาไหลสองตัว
เออแม่ง
เฮ้ย
อ๋ออันนี้ก็เป็นจังซี่อ่ะหนึ่งสอง
ได้เสยบ่นี่
อ่ะตั้งเงิน
ของแท้
แม่งลงข้าวเดี๋ยวแม่งก็ได้
เล่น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 ที่นี่นี่
สองตัว
เห็นเล่น
มาก็อันเห็นมาก็
ไปคุดเมียว่าหันน่ะ
เออกับหมู่ข่อยตอนแรก
สองตัวละ
ขึ้นไปเอาเฮียบัด
เยอะ
เดี๋ยวมามาป้ายไปขุดเอา
มันก็
เอาอีกว่าบาน
เดี๋ยวเอียน
มันมีหูหนึ่งมีสองนี่
เอาอีกได้บาน
โอ้ยฟุกซื่อๆดอก
บ่หนาวเด้บ่หูจังหนาวเด้นั่นโตโตใจอันบักเผ็ดเด้อ
กี่เดือนน้อยโพด
เผ็ดเด้อ
เอาเลยเออ
เอากี่เดือนไม่เยอะ
เฮ็ดได้วะ
เร็วเร็วเร็ว
มันไม่ผูกเลยนะวะ
กูหนาว
สองตัวเนี่ย
แต่ถ้าได้ตัวที่สามนี่บ่น่าจะฟุกเลยนะ
ใส่เบ็ดปลาไหล
แสดงว่าปลาไหลหลายเลยเนี่ย
หลายอยู่ทางหลาย
มีแต่หูปลาไหลอยู่หูนึงอ่ะไม่เคยเคยโอ้เองนี่
สองตัวแล้วคอยไปเอาขึ้นมาได้บ่หันปลาไหลน่ะ
แม่งเค็มเครดิตก่อนหมู่เลยไอ้เหี้ย
เลียเสีย
ไว้สองตัวผิด
เอาเร็วกี่เดือนหรอเดี๋ยวนะ
เอาชี้ลูกยาง
ไปคนเงียมาไปคนเงียมาไปคนเงียมา
นี่ไอ้มันใส่ข้าวเดี๋ยว
ฟุกชิบหายพี่น้อง
เอ้ยเราไม่ฟุกนะ
ไม่กินเป็นปะ
ไอ้มันก็เก่งเลยวะ
เดี๋ยวคอยพัดให้กินได้
เออได้กินกินแล้ว
อันเอาไปทอดก่อนเอาไปทอดยังไปผัด
เอาชี้ลูกได้แล้วเอาชี้
เสือเชฟเนี่ยนะ
ถ้าถ้าพันพันอะไรแม่
ไอ้ข้าวเดี๋ยวมันก็ดิบขึ้นมาเออได้แล้วได้
มาเกอร์มาเกอร์คนกี่เดือนไม่อีก
มันยังบ่เข้า
มีนั่นปะโอ้หนาว
ใส่หูมันเย็น
เอ้ยไม่ใช่
แบ่งแบ่งแบ่งด้วยแบ่ง
เอาเอาเอาตามเขา ว่ามีว่าฟุกเอาคันได้อีกนี่จังสิบ่ฟุกพี่น้อง
สองตัวนี่
นะสองอันหา
เขาค่อยอยากกำไรแฮะ
ว่าไปใส่เอาอยู่บ้านนั่นนะว่า
บ่เขาย่างไปเมื่อกี้
บ่บ่
สาผู้ใดไปอยู่
เอาแตะกี้ก็เดือนเหรอ
บ่ใช่
เอาแตะกี้ก็เดือน
เรียนอยู่บ่ล่ะ
บ่บ่
ไม่ใช่เย็นอีกแล้ว
เอาแตะกี้ก็เดือนเหรอ
มีไอ้เพชร
โม่ยังว่าเอาแตะกี้ก็เดือนเข้าใจบ่
บ่เกินบ่
มันเอาแต่ขี่
ว่าเขากินลึกเหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปะ
งูนี่ใช่ปะ
เอาเถอะแม่งก็หมอ
ได้เซ่
ก็ไปผัดให้
นั่นกินแท้ตัวนี้ก็ได้
เอาไปพัดให้รู้หน่อยเพชรหรอ
เบิดบาเลยเอาออกจากเบ็ดแนวเบ็ดเบิดแล้วเด้เนี่ย
เออออกแล้วมันมันได้
เงาผ่าบ่มันต้องผ่าเท่านั้น
ปวดเที่ยว
นั่นมีดเอามีดมาให้น้องนะ
มีแต่บอยอ่ะมีสำคัญ
เอาน้องขึ้นไหม
มีดไง
ขึ้นได้วะ
ไม่ใช่หัวสาย
เอ้าหัวนี่ลงไปตัวเสียบ่
น้องบ่ขึ้นค่ะ
ตานหัวมันออกหมดนะขี้หยา
เพื่อนฮะนี่
ตายดิตัวนี้มันไม่มีหู
นี่แหละ
มันไม่ใช่หูมันว่าอยู่ทำไมไม่กิน
มันขาดเลย
ไปเงินพ่อละห้าบาท
ขาดเลยนะ
เอาให้ละนั่นเด้ฮัม
เออเออลืมข้าวลืมข้าวสิเอาอีกเลยจังรวย
100%
นี่นี่น่ะ
มันได้แล้ว
ช่วยข้าขึ้นดิล่ะ
เออขารถมันกินมันนี่
อืม
เฮ็ดเป็นวะ
มันก็หูจังเห็นมันเอาไปย้อนใส่อัน
ไปว่าหาหน้าที่ยังได้เย็นสองโต
ถือว่าตึงถือว่าตึง
มีตัวที่สามอยู่นี่
ทุกอยู่เพชรคอยบ่ยอม
ระวังถึงมือเด้อ
เอาโทษได้คือถิ่มเบิดความหมายดีเกิดไปนี่มันมีสู้
โอ้โหเป็นผู้อะไรวะ
ได้นะคุณสาวผักเครื่อง
เออ
เชื่อแล้วอ๋อก็ไปอยู่น้ำผู้ใดนี่
เที่ยวไป
กาแฟกาแฟกาแฟอยู่น้ำบักตาผู้ใดดังไฟกันน่ะ
ผู้ใดเป็นคนจุด
เออผู้ใดคนจุด
โอ้น้องก็
ผู้ใดเป็นคนจุดน่ะ
เอาออกได้แล้วก็ตายนำ
เออหมียังกินเออหมี
ผู้ใดเป็นคนจุดเหรอมึงได้จุดป่ะตา
แม่นได้ปะ
เออไปเฮ็ดกินนี่หรอกไม่ใช่อืม
ไปพัด
ผู้ใดเป็นคนจุด
ไอ้นี่บิดิเบสหลังนึงน่ะ
อืม
นี่ดิ
ใส่เดือนเบิด
เดือนเดือนเห็นไหมเนี่ย
ใส่เดือนเบิดบ่
มันบอกไปคูดมันได้ไปใหญ่
ผู้ใดเป็นคนจุดสะดอก
มันกินหู้ใดบ้างหั่น
เอาอยู่นี่เอา
หูเดียวเดียว
มีซ้ำนี่ละ
อืมยังมาสุดยังมาสุดท่านว่ามีหูก็สิได้อีกอยู่
มันก็อย่าเสียงดังแต่มันตื่นตั้งแต่เสียงแหละ
ไม่ตื่นหรอกหาหูอีกกัน
ผมไม่เพิ่นแน่น่ะเพิ่นย้างมาตกหลุม
อืม
ไปเอาหมด
อยู่อยู่บริเวณนี้ดีนะ
ถามคนนี้ก็ ไปอยุ่เตะ มือพักปอดไหม
เออ
เป็นไงอยู่
บ่มีดอกพวกปวดมันจะพวก
ไม่อย่างเด้
ตาไหล
แล้วทางงานดินทำ
เป็นยี่บ่ไป
อยู่ช่วงจังหวัดจัก
เป็นยี่บ่
นี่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 ได้ละเห็นบ่
เป็นแล้วเจ้า
ยันบ่ เอ้ากูทีมไม่หยังมันได้อยู่ได้ไงปลาหรือเปล่า
มือฟ้าป่าบง
ไม่เบิดเจ๊หากิน
โอ้ยตาข่อยน่ะจะบังว่าสิได้เย็นได้หอยแข็งเต็มอยู่เออลุงถึงว่าเอามาขายนี่นี่ในตัวนี่กันนี่เย็นเบิดเลยนี่แหละบ้าเอ้ย
เอามามากูเอานะ
ห้ามากเขากิน
มือโคตร
มันเกิดพูดเหมือนเลยเกิด
ขนามึงอะ
ตัวนี้บ่แม่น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 
นี่หนูบอกหาหาหนูไม่กินแล้วกลัวหนูนะ
โอ้นี่หูหนึงเห็นแล้ว
เอาใส่ได้อยู่หรือเปล่าเอาไปก็มาไปเด็กตัวเกีย
ดูไม่เก่งเลยอะ
แนวเตะบ่ นี่อ๋อ
โอ้เจ็บไปเขาใช้นั่ง
เดี๋ยว
มันก็มาใส่หูนี่เด้อ
ไม่กลัวเหรอลูก
มาเด้อมาเด้อ
ทายาทคนต่อไปตัวเล็กกระจิ้วริ้ว
เดี๋ยวอาใส่หูนี่
เอามันเอามากินเลยบ่
หนูอยู่ปอไหนครับ
แม่นบ่ เอากินบาอะไรอยู่
อนุบาลสองครับ น้องอะไร น้องอะไร เขิน น้องเขิน
เดี๋ยวกูไปใส่หูหุ่นกัน
เม็ดขาด
เนี่ย
ยังเกะ
เม็ดขาดเหรอ
อาเธอร์กับมาร์เกอร์
ใจเย็นลูกน้องใจเย็น
นี่กระโดดจับลงเลย
ใจเย็นน้องใจเย็น
ใส่ทาหมาร้อยหลามึงเหรอ
ใส่เบ็ดปลาไหลพี่น้องได้ไปแล้วสองตัว โอ้ย
เป็นแม่นบ่
มันฝีมือคือหยังบ่ทันหูแต่ว่าหูอย่างเดียวน่าทึ่งเขาใส่เราได้ว่ามีเบิ่งคือยังเขาเล่นขายของเนี่ยถ้าว่ามันได้ก็ต้องยอมเขา
มึงถ่ายรถมาว่าไงบ่ได้นะมันจิ้มคือไว้เดี๋ยว
อืม
พูดดิเสร็จเดี๋ยวว่าไปหมายไปกัน
พูดเพชรพูดโอ้พูดโอ้พูด
ม่วนๆเล่นน้ำพี่น้องเล่นน้ำ
นี่มาเกิดหูหนึ่งเกิด
เอาเลยสิมี
ตัวหน่อยวะ
เอาเลยตี
แต่ว่าใส่รถนี่
ก็ดีๆเด้อ
ใส่รถนี่หูหนึ่งนะ
ก็ดีๆเด้อมึง
ใจหนึ่งใจสองนะลงมานอนเนี่ย
อะอะอะเก็บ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 ไอ้หูนี่ใส่เหรอวะ
บ่บ่บ่
ไอ้ว่างันหูได้ได้โตแน่วะ
พูดพูดเพชรมองพูดนั่นน่ะที่กูเหยียบอะ
หูนี่ใส่เหรอบ่
ก็ฮู้นั่นละได้นะ
โอ้ระดับมึงบ่ตบระดับมึงเตะบักตะ
นี่หูหนึ่ง
มึงเตะหมามึงแต่ละเทื่อ
หูหนึ่ง ระวัง
ตุบตับตุบตับใส่บักหลงเนี่ยกับบักหมีอะ
หูนี่บ่มีอัน
เฮ้ยกูกลได้อะกูเป็นกูเป็นคนกลอะ
เหนื่อยวะโอ้ยควันกูหอบคืนว่าพันนี่
จ้า
เอาไปผัดเผ็ด
กูได้ก็ได้ลูกเจ้าเบ็ดมาอีกไงนะดินี่
ทอดก่อนได้
เบ็ดเบิดเอา
เออทอดกรอบๆก่อน
ลูกเจ้าเบ็ดอีกแน่เบ็ดเบิดแล้ว
ทอดเพราะว่าข่อยเห็นพอข่อยทอดแล้วจังไปผัดนะ
เบ็ดเบิดแล้วเจ้าเบ็ดมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คือเดินเลยว่าจอด
ลงมือมัดเอ้า
คือเอาเมียว
อ๋อ นี่เดบิตน่ะ
เบ็ดเบิดเอา
บ่สแตกบ่อยู่อะตรงนี้
มันเหลืออีกแล้วมันนี่เดีย
เบ็ดหัก
เรือหนึ่งอยู่อะ
อื้อเอาไว้ให้น้อง
ถ้าเรือหนึ่งเอามาเลย
ตะควานเบิดเลยเด้
ฮะ
ตะควานบ่ยังเลยเด้อยู่นี่
เรือตะขอมันยังจะสูเลย
จูไฟจูไฟ
ตะขอของข่อยก็หักตัวหนึ่งนี่พุ่นหูน้ำมันเกิดล่ะ
เหยียบแล้ว
มันกินฮักวะ
อืม
อันนั้นมันคืออัน
วัดแห้งบ่หรอ
โยนเข้าไปแถวว่าเป็นไดละบ่นั่น
มันยังวัดอยู่อยู่
วัด
ข้างหน้าบอกกันมาเกิดนะ
ไปแล้วเกิดไปแล้ว
วัดบาทเดียวใส่คุ้มตาของ
มีหูบ่เนี่ย
ก็เป็นหมอนี่คือบ่หนาว
เว้ย เออเฮ็ดงานมันสะอาดสะอ้านคือกว่าเจอีก
อ๋อตกใจเอาแบ่งเอา
มันหนาวแหละ
อย่าโดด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 แนะนำเถอะไอ้ไอ้หนาวแล้วเนี่ย
คอโปง
ตุ่มแหละว่าตุ่มแหละ
ฝากถึง
มันมีห่วงยางของมันเนี่ย
วันก็เก่าวันขึ้นแม่นบ่
บ่ลูกไก่เจ็บบ่มาเอา
เออจั่งว่าเหลียวหาลูกชาย
เอาพี่น้องผม ผลประกอบการ ได้ปลาคอตัวหนึ่งได้ปลาไหลสองตัวสองตัวอยู่ก็คือเห็นตัวเดียว
โอ้น้ำดินเว้ย
ตัวหนึ่งมันเป็นพอน้อยบ่
จี้กินบ่
น้ำดินน้ำดินน้ำดิน
มันก็เลยสิบ่ได้ญ้อนเขาไปอั่นจอบมันอยู่หน้าอั่นประตูอะ
เออเห็นเห็นมันได้หลายนะ
มันเลี้ยวมาอั่น
เอาย้อนลงไปเห็นอีหยังงูอยู่ผู้เดียว
โอ้ปลาสองตัว
เป็นเหี้ย
ใส่บางทีคือน้ำเด้อพัดปลาไหลน่ะมันต้องเข้ากัน
สองตัวพี่น้อง
จำเจียวก่อน
ให้มันได้ได้
หอมแซ่บ
เออสิได้อยู่ใจเย็น
ได้บุกโจกเลยบุกโจกดิ
โอ้ยอย่าเล่นน้ำบ่น้ำอันนี้เหรอ
ข้าวผีบ่มีหูบ่
โอ้ยมันมีซ้ำนี่ละ
มาเกิดหุ้นอะไรไป
เขาปล่อยมันให้มันตัวแยกว่ามันลงคู่ไปคือเอา
ว่าน่ะมันจะตายไป
เป็นนั่นนะ
มึงเห็นบ่ บ้า
บ่นี่นี่
บักเอาอันเอาปลาไหลออกจากอันอันเบสน่ะมันขาตายละ
เอาเด้อเอาเด้อมึงแหก่อน
นี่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 
จะไปเด้อแมน ไปบ้านหรอ
คนสิกินน่ะดูตัวให้น่ะเฮ็ดเฮ็ดนี่เฮ็ดหูน่ะดูตัวให้น่ะ
ไปได้บ่แล้ว
สามสี่ห่อหนึ่ง
ไปก็ไหล
บาทประมาณ
น้ำปานนี้ครับ
เอาเหี้ยอีกด้วยนี่
เว้ย
กุ้งไงวะ
คนเสือแดงบ่ได้กวนดอก
เฮ้ยยังส่งเลย
เอาไอ้ที่ย่างได้แล้ววะพี่หางก็ยังเป็นอยากนั่งอยู่
โอ้ยพี่อธิบายบอก
เอาเอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องคันถืออีกเดี๋ยวว่ามีท้ายให้เบิ่งเดี๋ยวไปต่อคลิปให้
นี่หางป่องออกมาเลย
มันมีสองตัวนี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ยสักที
เอาแม่นอีหลีบ่ล่ะ
เฮ้ยออกมาเอง.